สนับสนุนโดย ยุคนี้ต้อง True 5G เปลี่ยนสู่ชีวิตที่เหนือกว่า เร็วแรงกว่า บนเครือข่ายอันดับ 1 5 ปีซ้อนจาก nPerf
สวัสดีค่ะ แฟนๆ True นะคะฝนสนันทฉัตรค่ะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ อะไรที่ตั้งใจไว้นะคะ ขอให้สำเร็จค่ะ แล้วก็เป็นปีที่ดีดีกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลย Happy New Year ค่ะ
ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมอยากจะอวยพรทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังมีความสุขในเส้นทางชีวิตของตัวเองนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยนะครับมีความสุขมากๆครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ Room Service News นะครับ วันนี้อยู่กับโบสสิริโรจน์นะครับ มาอัปเดตข่าวบันเทิงกัน คุณผู้ชมสามารถติดตามเราแล้วก็สแกน QR Code เห็นด้านล่างนี้นะครับ เพื่อรับข่าวบันเทิงผ่านทาง SMS ได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่เรื่องแรกครับสำหรับนักแสดงหนุ่มสุดหล่อที่เป็นรุ่นใหญ่ของวงการเลยนะสำหรับพี่ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ล่าสุดนอกจากเป็นนักแสดงแสดงหนังหรือละครแล้ว ก็มีการเล่น TikTok แล้วก็มีการอัดคลิปนะฮะบอกความในใจว่าปี 2022 ที่จะถึงนี้อยากให้ประเทศเราหรือว่าอะไรเป็นยังไงบ้างครับ นอกจากจะเป็นพระเอกซุปตาขวัญใจแฟนละครตลอดกาลแล้วครับดูเหมือนว่าพี่ติ๊ก เจษฎาภรณ์ผลดีนักแสดงหนุ่มวัย 44 ปีแล้วนะฮะจะมี status ใหม่เป็นดาว TikTok บนโลกโซเชียลอีกด้วยครับแถมล่าสุดครับเนื่องจากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เจ้าตัวก็ยังได้ถือโอกาสดีนะฮะทำคลิปวิดีโอคอนเทนต์เพื่อตอบคำถามในหัวข้อฝันอยากเห็นอะไรในปี 2022 ผ่านช่อง TikTok ของพี่ติ๊กนะครับซึ่งพี่ติ๊กครับก็อยากเห็นสิ่งที่อยากเห็นคือล้วนเป็นสิ่งที่เจ้าตัวเนี่ยสนใจและให้ความใส่ใจมาโดยตลอดนั่นก็คือธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและก็ทางเท้าทั่วทั้งประเทศนั่นเองครับพี่ติ๊กก็ได้พูดว่าสวัสดีครับคุณฝันอยากจะเห็นอะไรในปี 2022 กันบ้างครับสำหรับตัวผมเองผมฝันอยากจะเห็นธรรมชาติที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีระบบขนส่งสาธารณะดีๆและทางเดินเท้าดีๆทั่วประเทศไทยเลยครับมาร่วมฝันด้วยกันนะครับ
ผมฝันอยากจะเห็นธรรมชาติที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี ระบบขนส่งสาธารณะดีๆ และทางเดินเท้าดีๆ ทั่วประเทศไทยเลยครับ มาร่วมกันฝันด้วยกันนะครับ
ข้อสุดท้ายนี่ไม่รู้ว่าจะยากหรือเปล่านะทางเท้าดีๆนะหายากมากนะในประเทศไทยเดินไปมีแต่หลุมมีแต่บ่อยังไงขอให้ฝันเป็นจริงในปี 2022 ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับมาที่เรื่องต่อมาฮะสำหรับคุณเชียร์ ฑิฆัมพรกันบ้างครับเธอก็ได้มีการเซอร์ไพรส์นะไฮโซบิ๊กเป็นวันเกิดของไฮโซบิ๊กก็มีการชวนแบบพวกเน็ตไอดอลหรือว่าเซเลบริตี้ที่ไฮโซบิ๊กชื่นชอบมา call วิดีโอคอลกันนะหาเซอร์ไพรส์แล้วครับ จัดเต็มจัดหนักสุดๆนะฮะเพื่อเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนหนุ่มครับสำหรับนางเอกสาวเชียร์ ฑิฆัมพรที่จัดของขวัญวันเกิดแบบไม่อั้นนะครับให้ไฮโซนักธุรกิจหนุ่มคุณบิ๊กนั่นเองซึ่งอายุครบ 32 ปีแล้วนะครับเมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยรายการเชียร์ชวนชิม EP ที่ 19 นะครับก็สาวเชียร์ก็เผยคลิปเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มด้วยของขวัญที่คาดไม่ถึงเริ่มจากที่แต่งตัวเป็นแซนตี้คนสวยนะฮะใส่แล้วก็ดูแซ่บไม่เบาเลยนะครับก่อนที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในกล่องของขวัญใบใหญ่แล้วรอให้หนุ่มบิ๊กเนี่ยมาเปิดเมื่อเดินทางมาถึงครับหนุ่มบิ๊กก็เดินมายิ้มตั้งแต่หน้าประตูก่อนจะค่อยๆเปิดฝากล่องแง้มดูซึ่งข้างในก็เป็นสาวเชียร์โผล่ขึ้นมาสุขสันต์วันเกิดและก็ Merry Christmas ครับจากนั้นครับเชียร์ก็ยกถาดเค้กแซลมอนมาให้แล้วก็ใส่กุ้งปลาหมึกผักแล้วก็ราดน้ำยำดูเปรี้ยวน่าอร่อยมากๆแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะเชียร์ก็ยังเซอร์ไพรส์ด้วยการเชิญไอดอลมาอวยพรวันเกิดให้อีกด้วยครับจังหวะนั้นก็ทำเอาไฮโซหนุ่มบิ๊กเนี่ยยิ้มแก้มแตกโดยไอดอลก็คือพี่จ่าสายกินสาวเชียร์ก็วิดีโอคอลเนี่ยไปหาพี่จ่าพูดคุยอวยพรวันเกิดกันพอหอมปากหอมคอหนุ่มบิ๊กก็ดีใจจนหน้าแดงหนักมากนอกจากนี้ครับเชียร์ยังเผยอีกนะครับว่าหมอดูเนี่ยเคยทักว่าดวงกำลังจะแต่งงานจึงหันไปถามหนุ่มบิ๊กว่ามีแฟนจะแต่งเมื่อไหร่ทำเอาหนุ่มบิ๊กเขินไม่น้อยครับก่อนจะยอมรับว่ามีคิดเรื่องนี้อยู่บ้างเหมือนกันจากนั้นครับเชียร์ก็บอกว่ามีสาวคนใจบิ๊กอีกคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มาให้ปกติเนี่ยเชียร์จะไม่ยอมเรื่องแบบนี้แต่ครั้งนี้จะยอมให้สาวคนนี้ก่อนจะหยิบคลิปน้องออเกรสครับลูกของพ่อเปิ้ลและแม่จูนที่ส่งคลิปมาอวยพรให้พี่บิ๊กครับซึ่งไฮโซบิ๊กก็ยอมรับว่าเป็นแฟนคลับของน้องออเกรสโดยน้องเนี่ยก็บอกว่าให้แต่งงานกับพี่เชียร์เร็วๆนะก่อนที่ปิดคลิปเนี่ยเชียร์ยังมีเซอร์ไพรส์อีก1ชิ้นนะครับโดยจัดไว้ที่ห้องนอนหนุ่มบิ๊กแล้วก็เดินทางไปที่บ้านของฝ่ายชายแล้วขึ้นไปตามถ่ายปรากฏว่าเป็นกลองชุดที่หนุ่มบิ๊กรอมานานกว่า 5 ปีครับ เชื่อเลยว่ากลองชุดแบบนี้จริงๆพี่บิ๊กเองก็ซื้อได้แต่ว่าเมื่อมีสาวคนรู้ใจซื้อให้น่าจะรู้สึกชอบมากๆนะยินดีด้วยนะครับมาที่เรื่องอีกหนึ่งเรื่องครับที่มีการเซอร์ไพรส์เช่นเดียวกันเลยสำหรับสาวแตงโม นิดาก็ไปเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดของพี่เอ ศุภชัยแต่เธอเนี่ยกลับโดนเซอร์ไพรส์กลับหนักมากครับ แตงโมครับเข้าสวมกอดเอ ศุภชัยนะครับอวยพรวันเกิดอย่างสุดซึ้ง ต่างคนก็ต่างประทับใจกันปล่อยโฮทั้งคู่ เป็นพี่น้องร่วมวงการที่น่ารักมากๆเลยครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพที่หลายคนเนี่ยเห็นแล้วก็ประทับใจนะไปกับมิตรภาพของพี่น้องร่วมวงการของแตงโม นิดา ที่เดินทางมาอวยพรวันเกิดพี่เอ ศุภชัยถึงบ้านเลยนะครับโดยในคลิปครับจะเห็นว่าพี่เอเนี่ยเซอร์ไพรส์และก็ดีใจมากๆที่สาวแตงโมมาอวยพรวันเกิดพร้อมกับของขวัญที่ตั้งใจนำมามอบให้พี่ที่แสนดีคนนี้ครับ ซึ่งในโมเมนต์นั้นนะฮะพี่เอก็ได้บอกกับแตงโมว่าไม่ต้องเอาอะไรมาให้พี่ก็ได้ แค่น้องมาพี่ก็มีความสุขมากแล้ว โดยแตงโมบอกว่าพี่เอให้หนูเยอะแล้ว ซึ่งในคลิปนะครับพี่เอได้พูดไว้ว่าเงินแสนพี่เอยกให้หมดเลย จากนั้นครับสาวแตงโมก็สวมกอดพร้อมกับปล่อยโฮเลยครับต้องบอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจและก็ซึ้งเป็นที่สุดเลยครับทั้งนี้ครับแตงโมก็ได้เขียนข้อความนะฮะถ่ายทอดความในใจถึงพี่เอ ศุภชัยไว้ว่า Happy Birthday นะคะพี่เอ ศุภชัย 20 ปีผ่านไปตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้รักเราไม่เก่าเลย ขอบคุณพี่เอที่รักหนูกับพ่อมากขนาดนี้ ของขวัญปีนี้หนูโชคดีที่สุดเลย ร้องไห้ใส่กันสุดฤทธิ์รักษาสุขภาพนะคะพี่เอ พระเจ้าอวยพระพร มีความสุขมีมิตรแท้ที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะคะ รักมากมายจากน้องแตงโม นอกจากนี้ครับเธอยังใส่แฮชแท็กปิดท้ายไว้ว่าเซอร์ไพรส์เจอเซอร์ไพรส์กว่า เงินให้กันง่าย แต่ใจให้กันยาก
ขอพี่เอให้มันหมดเลยนะลูกไม่เอาแล้วให้ลูกนะ แล้วก็เดี๋ยวสู้กันต่อ <laughs> นะนะนะปลื้มปริ่มเนี่ยนะลูกนะโอเค
ถ่ายรูปกัน
อย่างที่เธอบอกเนี่ยว่าเงินมันให้กันง่าย แต่ว่าใจของสองคนนี้เรียกว่าให้กันมานาน แล้วก็รักกันดีจริงๆนะครับมาที่อีกหนึ่งเรื่องครับที่ว่ารักกันสุดๆเลยสำหรับครอบครัวปุณณกันต์นั่นเองนะพี่กบ สุวนันท์กับครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลี้ยงฉลองกันครับ ไปดูความน่ารักของครอบครัวนี้กันหน่อยนะครับเก็บตกในเทศกาลฉลองวันคริสต์มาสให้แฟนๆได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับนางเอกสาวกบ สุวนันท์ที่ล่าสุดครับได้โพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวใหญ่ปุณณกันต์นะครับตระกูลของสามีหนุ่มบรูคดนุพรนั่นเอง โดยพี่กบ สุวนันท์ครับได้เขียนแคปชั่นไว้ว่าเมื่อรวมตัวกันวันคริสต์มาส 2021 โดยขอบคุณซันต้าและซันตี้ใจดี และได้ภาพสวยๆจากทุกตากล้องนะคะ Merry Christmas อีกครั้งนะคะทุกคน ซึ่งบรรยากาศภายในงานครับก็อบอวลไปด้วยรอยยิ้มและความสุขของสมาชิกภายในครอบครัว ที่ส่งต่อความอบอุ่นตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ จนถึงรุ่นลูกๆหลานๆ อีกทั้งแต่ละคนเนี่ยยังมีของขวัญแทนใจครับนำมาแลกให้แก่กันและกันในเทศกาลพิเศษนี้ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจซะเหลือเกิน ก็เป็นครอบครัวและก็ตระกูลที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับมาที่อีกหนึ่งคู่ที่อบอุ่นเช่นเดียวกันสำหรับพี่นภ พรชำนิกับแฟนสาวของเขานะภรรยาเขาก็คือคุณเพลินนั่นเองแต่งงานกันมากว่า15 ปีแล้วล่าสุดมีข่าวดีว่าตั้งท้อง5 เดือนแล้วครับ เรียกว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่กันเลยนะฮะสำหรับนักร้องดังครับนภ พรชำนิครับที่ล่าสุดนี่ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าคุณเพลินภรรยาสาวได้ตั้งท้องลูกคนแรกเป็นที่เรียบร้อยครับโดยพี่นภ พรชำนินะครับได้แจ้งข่าวดีผ่านทาง Facebook ส่วนตัวขอแจ้งเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบอย่างเป็นทางการนะครับว่าตอนนี้เพลินท้องได้5 เดือนแล้วเรากำลังจะมีลูกชายกันครับแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษนะว่า these two people mommy and her boy are the greatest gift of my life. Merry Christmas and Happy New Year to me and you all. Cheers นะฮะก็แปลว่าประมาณว่าเขาทั้งสองคนแม่และลูกชายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตของผมสุขสันต์วันคริสต์มาสและสวัสดีปีใหม่สำหรับผมและพวกคุณงานนี้ครับก็มีเพื่อนๆในศิลปินในแฟนคลับในวงการต่างๆเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันเพียบเลยครับ